รายงานผลการดำเนินงาน โครงการลูกเสือต้านภัยยาเสพติด ภายใต้โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนวัดแม่แก้ดน้อย อำเภอสันทราย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสอง โรงเรียนวัดแม่แก้ดน้อย ได้ดำเนินการโครงการของสำนักงานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน กำหนดตามนโยบายขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันในเด็กและเยาวชนแต่ละช่วงวัยอย่างเหมาะสม ผ่านกระบวนการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นการพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอน และเสริมกิจกรรมนอกหลักสูตรที่เหมาะสมในแต่ละช่วงวัย เพื่อให้เกิดความรู้ ความคิด และทักษะที่เหมาะสมในการไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับปัญหายาเสพติด ทั้งในด้านการใช้และการค้ายาเสพติด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา โดยมีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สองร้อยห้าสิบ คน ณ ค่ายลูกเสือแทนคุณ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีกิจกรรมฐานความรู้ต่างๆ เช่น การผจญภัย ทักษะวิชาชาวค่าย กิจกรรมรอบกองไฟ และการเดินป่าตามธรรมชาติ ผลการดำเนินงานการจัดกิจกรรม ลูกเสือที่ผ่านการฝึกอบรม มีความรู้ ความเข้าใจ และตระหนักในโทษพิษภัยของยาเสพติด รู้จักการป้องกันตัวเองให้ห่างไกลจากยาเสพติด และสามารถเป็นแกนนำจัดกิจกรรม ป้องกัน เฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม